เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวย บรรยากาศก็ดีพื้นที่กว้างขวางครับ มีพื้นที่เหลือรอบบ้านเทพื้นปูนไว้ให้เรียบร้อย สะอาดไม่เปื้อนไม่แฉะ รอบนอกก็โปร่งโล่งครับ เป็นต้นไม้ครับ อากาศดีบริสุทธิ์ใกล้ชิดธรรมชาติ มีที่เหลือไว้ปลูกพืชผักสวนครัวได้อีกนะครับ บ้านสวยพร้อมอยู่ให้ได้เลย รีโนเวททั้งหลังครับ พร้อมอยู่ สภาพเหมือนใหม่ 2 ห้องนอนครับ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว บนพื้นที่ดิน 50 ตารางวาครับ มีที่เหลือรอบบ้านครับกว้างขวาง ราคาเพียง 1,490,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีบริการด้านจัดสินเชื่อด้วยครับ และยังมีของแถมด้วย อย่างเช่นแถมแอร์ 1 ตัว เครื่องทำน้ำอุ่น 1 เครื่อง ทำเลก็ดี เดินทางก็สะดวกครับ ใกล้นิคมอุตสาหกรรม ใกล้แหล่งทำงาน ใกล้สันป่าฝายครับ ใกล้ตลาดปูเลย ใกล้บิ๊กซี แมคโคร เซเว่น สวยๆคุ้มๆครับ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่ตำบลมะเขือแจ้ จังหวัดลำพูน เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ